โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบ ลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokos
มีสติกเกอร์เป็นลายตัวเองด้วย
ครับก็เรียกว่าเป็นการร่วมมือกับ AIS นะครับก็เป็น partner กัน แล้วก็ได้เป็นคอนเทนต์หนึ่งขึ้นมา เรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันแบบว่า AIS Gem Life ครับ
ไม่ใช่แค่พรีเซนเตอร์อย่างเดียวเป็น partner ด้วย
ใช่ครับ คือจริงๆแล้วผมก็เรียกว่าโชคดีมากกว่าครับที่ได้มีโอกาสได้มาทำธุรกิจ ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าตัวเองก็ชอบเรื่องธุรกิจอยู่แล้วตั้งแต่ตอนเด็กๆครับแล้วก็มีโอกาสได้เริ่มต้นวันนี้ก็ถือว่าดีมากครับแล้วก็เป็นสิ่งที่โชคดีมากแล้วก็มีAIS ได้ดูแลอยู่ด้วยครับ
เห็นว่าเจมส์ได้คิดคอนเทนต์เองหลายๆอย่าง
ครับก็จริงๆแล้วก็มีการพูดคุยกันเยอะพอสมควรครับมีการประชุมกันแล้วก็ได้ร่วมกันพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ด้วยครับ
โอเค
เรียกว่า
เจมส์สูงให้แล้ว
ได้ไม่ต้องไมค์ต่ำ ครับ
กระแส feedback เป็นไงบ้างคะพอ
เปิดตัว
พอเปิดตัวไป
เปิดตัวไปแล้ว
ครับก็เปิดตัวแล้วก็ พอมีคนเล่นครับก็เห็นคนที่ส่งสติกเกอร์บ้างแล้วก็คือจริงๆแล้วก็ จริงๆแล้วผมว่าอยากจะให้แบบว่าคือบางคนอาจจะตามผมที่กรุงเทพแบบว่าตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าพอไปเกาหลีเนี่ยมันก็มีโอกาสน้อยเนาะเพราะว่าผมก็อยู่ไปทำงานด้วยไปฝึกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันก็คงจะดีถ้าเราได้มีอะไรที่มาติดต่อซึ่งกันและกันเนาะสื่อสารแบบว่า บอกรักกันบ้างเล็กน้อย
รู้สึกไงบ้างเพราะว่าเป็นหน้าของตัวเองด้วยที่เข้าไปอยู่ในสติกเกอร์
ใช่คือตอนแรกกำลังมีการพูดคุยกันอยู่ครับว่าจะเป็นตัวการ์ตูนดีหรือว่ามาทำเป็นตัวการ์ตูนหรือว่าจะเป็นหน้าจริงๆเลย แล้วก็ยังคิดไม่ออกว่าจริงๆแล้ว หน้าจริงๆออกมาจะแบบว่าจะเป็นตัวอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบหัวโตย่อตัวเล็กลงอะไรเงี้ยก็น่ารักดีครับสนุกดี
เหมือนเป็นของขวัญฝากแฟนๆก่อนไปเกาหลีเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า ผมว่าก็อยากจะให้ทุกคนที่ได้รับสติ๊กเกอร์ก็มีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขว่าอาจจะ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างใกล้แล้ว
โอ้ย ตื่นเต้นมากเลย
พรุ่งนี้ใช่ไหมเจมส์พรุ่งนี้ปะ
ไปครับไปพรุ่งนี้ครับไปพรุ่งนี้ตอนค่ำๆครับใช่ครับวันทุ่ม 5 ทุ่ม
เป็นไงบ้างเตรียมตัว
ก็ยังไม่ได้แพ็คของเลยครับ <laughs> ว่าจะกลับมาแพ็คเย็นนี้แล้วก็ ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่า คือเราไม่สามารถแบบติดต่อใครได้อยู่ที่นู่นนะครับ แล้วก็ทำมีโอกาสฝึกแล้วก็ทักษะอย่างเดียวอะไรเงี้ย
เตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
ก็น่ามีเรื่องแค่ภาษาอย่างเดียวครับภาษาอังกฤษอย่างเดียวแล้วก็ ไปเอาแบบว่าเอาใจไปแล้วก็ไปทำที่นู่นอย่างเดียวเลย
plan ที่ต้องทำอะไรยังไงบ้างต้องทำอะไรที่นู่นบ้าง
Plan หลักๆจริงๆแล้วก็อยากจะไปฝึกทักษะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้องการเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการออกกำลังกายด้วยกลับมาอาจจะแบบว่าเห็นแก้มๆป่องๆอะไรออกไปก็ได้นะ
ต้องไปนานแค่ไหนคะน้องเจมส์
ไป6อาทิตย์ครับ
โอ้เดือนกว่า
ไม่รู้ว่าก่อนจะไปนี่เจมส์แอบท้อแท้นิดนึงเนาะใช่ไหม
คือ บอกตามตรงว่าผมไม่เคย ไปต่างประเทศแค่ครั้งเดียวเองครับแล้วไปแค่4วันเองแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ ออกไปต่างประเทศแล้วก็เป็นประเทศที่เขาไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษกันด้วยก็เลยแบบออกจะตื่นเต้นครับแล้วก็กลัวๆนิดหน่อยนิดหน่อยครับแต่ก็
นอยไหมคะ
ใจหายไหมเออใจหายไหมต้องจากแฟนๆคลับอะไรเงี้ยไปนาน
เหมือนเรากำลังดัง
แต่ก็ใจหายนะใจหายจริงๆเวลาเห็นแฟนคลับแล้วก็โอ้โฮแบบว่าบางทีเขาก็แบบว่ามาพูดแบบว่าเฮ้ยไม่อยากให้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือจริงๆแล้วก็แอบกลัวๆเหมือนกันครับแต่ก็ไปครับไปครับ
ขนาดนี้
ทางพี่ปิ๊กตามไปดูแลด้วยหรือเปล่าคะ
ไปครับไปแต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้คือที่ไปที่นู่นก็อาจจะแบบว่า เข้าไปอยู่ที่ค่ายครับแล้วก็พี่ปิ๊กก็มีโอกาสเจอได้แค่อาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
6 สัปดาห์เสียรายได้ไปเยอะไหมคะเจมส์
อ๋อไม่ครับก็เป็นเรื่องของที่เขาดูแลครับ
เข้าข่าวเลย
เจมส์ กลัวเรื่องอากาศไหมเพราะตัวเองเป็นภูมิแพ้อยู่
จริงๆแล้วผมว่าอะไรที่ผมไม่โดนแอร์เนี่ยก็น่าจะดีนะคือหนัก ได้แต่ว่าพอผมไม่โดนแอร์เนี่ยผมจะภูมิแพ้ก็จะหาย
เหมือนเจมส์กำลังฮอตมากๆเลยนะไป6
อ่ะ
อาทิตย์หายไปเลยอะกลัวไหมแบบกระแสเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยก็พอ อยู่ตอนนั้นที่ผมอยู่ที่เกาหลีเนาะก็ยังมีละครด้วยทองเนื้อเก้าที่ตอนท้ายๆที่ผมกำลังจะออกด้วยแล้วก็จะมีเรื่องของรักสุดฤทธิ์ที่เปิดกลางๆเดือนพฤศจิกาด้วย
อือหือ
ก็อยากจะให้หายคิดถึงกันแหละก็มีพงมีเพลงอะไรก็ต้องดูกันบ้างนะ อย่าทิ้งผมไปนะ
อืมอ่ะ
อ่าเข้าข่าวเลยเนาะเจมส์
ขอเข้า
มา
ข่าวที่ออกมาค่ะ
ข่าวเลยค่ะ
ครับ
ที่บอกว่าแอบไปกินทุเรียนในห้องน้ำ <laughs> ที่บอกว่าแอบ
ยังไง
เหมือนแบบว่าแท็บแต
เออบอกว่าแท็บหลุด
ก
แต่หลุด
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะชี้แจง
ไม้ตายแล้ว ไม่
ชี้แจงหน่อยค่ะยังไงเอ่ย
ครับก็คงไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าผมก็นะ
นะ
ก็เป็นผู้ชายแหละ
อ่ะคิดว่าข่าวมันออกมาได้ยังไงคะ
ก็เป็นผู้ชาย
เออ
เจมส์
ก็คงจะไม่ทราบเหมือนกันครับก็แล้วแต่คนที่จะคิดหรือว่าคนที่จะมองครับ
เรามีแบบช่วงนี้เรามีเข้าห้องน้ำหรือว่าไปไหนกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไหม
เออแล้วมีคนแอบ
หมายถึงว่า เข้าห้องน้ำกับเพื่อนแล้วแบบในห้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับไม่มีแน่นอนครับไม่มีแน่นอน
งงไหมคะกับข่าวที่มันออกมาแบบนี้น้องเจมส์
อืม
ก็ไม่ได้งงหรอกครับเพราะว่ามันก็มีอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
อ่ะกลัวแฟนคลับเข้าใจผิดไหม
ครับก็ โอ๊ยแฟนคลับ
กินทุเรียน
รู้อยู่แล้วครับว่าผมอะเป็นตุ๊ดแน่นอนเอ๊ยไม่ใช่เป็นผู้ชายแน่นอนอยู่แล้วก็คือไม่มีอะไรน่าห่วงครับเรื่องพวกนี้
เหมือนกับว่าตอนนี้เจมส์ก็มีข่าวแบบเหมือนเสียขึ้นแล้วก็แบบเปลี่ยนแนวบ้างอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ก็คงไม่รู้สึกหรอกครับเพราะว่าผมก็ผมว่าทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าอะไรคือเรื่องจริงอะไรคือเรื่องที่ไม่จริงเนาะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่าใช้วิจารณญาณในการแบบว่ารับชมรับฟังข่าวด้วย
ไอ้ข่าวบอกว่าเหมือนแอบพี่ปิ๊กเข้าไปอะไรอย่างงี้ด้วยไงเออ
ไม่มีหรอกผมก็อยู่พี่ปิ๊กตลอดนี่แหละไม่มีทางครับ
เวลาไปเข้าห้องน้ำนี่พี่ปิ๊กก็ตามไป take care อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ครับ
อ่ะแต่เรายืนยันเนาะแมนทั้งแท่ง
โอ้แน่นอนครับแมนทั้งดุนทั้งแท่งเลยครับไม่ใช่ทั้งแท่งทั้งแท่งเลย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  ทั้งแท่งเลยทั้งแท่งเลย
อาเจ
ครับ
อ๋อกลับไม่ได้เจมส์ถามอีกเรื่องนึงค่ะล่าสุดมันเหมือนแบบมีข่าวว่าเราไปต่างจังหวัดชลบุรีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเรื่องเยอะกับทีมงาน
ออกกลับไม่ได้ออกกลับไม่ได้ ชลบุรีเลย
อยากกินข้าวหน้าเป็ด
โอ้ย
ข้าวหน้าเป็ดข้าวหน้า
ข้าวหน้าเป็ด
จริงหรือ
เป็ด
เป็ดอะไรเนี่ย
เปล่า
โอ้ยไม่มี
อาชี้แจงหน่อยเร็ว
ครับไม่มีแน่นอนครับคือจริงๆแล้วพอผมไปงานหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะทราบดีว่าผมแบบว่ากินยังไงก็ได้แล้วก็
อืม
ขอพื้นให้ที่ให้ผมนอนอะไรเงี้ยแบบว่าบางทีก็อยากนอนอะไรเงี้ยครับก็ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไร
อืม แต่ไม่ได้เรื่องเยอะตามที่แบบมีคนเมาส์
แบบว่า
แน่นอนครับไม่มีแน่นอนไม่อยาก
เราได้
ถึงขั้น
จะยืนยัน
request อาหารอะไรเองหรือเปล่า
แบบอยากกินก็ได้ต้องกินอะไรอย่างงี้
โอ้ยไม่มีเลยครับผมกินได้ทุกอย่างครับยกเว้นเครื่องในกับอะไรที่เผ็ด
อ่า
กินได้ทุกอย่าง
รู้สึกว่าเหมือนช่วงนี้เรามีข่าวแบบอย่างเงี้ยบ่อยคิดว่าจะมีคน
เรื่อง
discredit เราบ้างหรือเปล่า
ก็ไม่ทราบเนาะก็แล้วแต่คนที่ดูข่าวแล้วก็ดูแล้วก็แล้วแต่มุมมองของเขาอะครับ
อือฮึ
จริงแล้วผมก็ยังอยากจะพิสูจน์ตัวเองจริงๆครับว่าผมก็ยังอยากจะเป็นนักแสดงที่ดีให้ได้แล้วก็อยากจะเป็นเด็กที่น่ารักๆทุกคนตลอดไปอยู่แล้ว
อืม คิดบ้างไหมว่าก่อนที่เราเดินทางไปเกาหลีเนี่ยจะมีข่าวไม่ดีมาก่อนมากระทบเราก่อนที่เราจะไปสร้างชื่อเสียงอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คงไม่ได้กระทบผมหรอกครับเพราะว่าเราก็เนาะทำในสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วครับ
อือหือ
พี่ละครกระแสหน่อย
อ่ะ เออใกล้แล้วใกล้แล้ว
วันเฉลิมแต่ละรุ่น
นี่สนุกไหมสนุกไหม
อ่า
คือจริงๆแล้วก็ผมก็โชคดีครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของทองเนื้อเก้าที่เรียกว่ามีตั้ง4รุ่นนะตั้งแต่เด็กแล้วก็ไปจนถึงแบบว่าไล่ๆโตไปเรื่อยแล้วผมก็เป็นรุ่นสุดท้ายครับแล้วก็ดีใจ
อือหือ
อย่างรุ่นน้องๆเขาเล่นไปได้แบบว่ากระแสดีมาก
ดีใจครับ
ฮอตมากอะไรอย่างเงี้ยเรากดมีเกรงๆไหมคะ
เรา พอรุ่นเราเราเกรงๆไหมคะ
ไม่ได้เก่งหรอกผมว่ามันก็เป็นในเรื่องของ เรื่องเดียวกันอยู่แล้วครับเป็นเรื่องเดียวกันเลยแล้วก็เป็นแค่ตัวละครตัวเดียวกันแต่ว่าแค่เปลี่ยนคนเล่นให้มาเชื่อมตัวละครนี้ให้สมบูรณ์แบบจนจบเรื่องให้ได้
อืม ใกล้หรือยังคะจะเป็นฉากเรายัง
ใกล้ยังอะ
ยัง
ยังโอ้อีกนานอีกนานครับอีกนานอีกนาน
ไม่เล็ก
อือหือ
กลัวกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่ตามมาไหมครับแบบว่าน้องอาจจะเล่นดีกว่าหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า ต้องรอชมครับอย่าเพิ่งวิพากษ์วิจารณ์เลยแน่
อื
อย่างนี้จะได้ดูตัวเองไหมเนี่ยเพราะว่าต้องอยู่เกาหลีหรือเปล่า
ม
ไปได้ดูเดี๋ยวจะเปิดเน็ตดู
YouTube
YouTube ดู
โอเคไหม
โอเคเนาะโอเค
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว